สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ตังก็ออกจากบ้านมาปั่นจักรยานนะคะ มาทั้งครอบครัวเลย มีป๊าป๊า มีมีตูน มีมีตังแล้วก็มีแม่แตมนะคะ วันนี้เดี๋ยวมีตังจะพาไปดูจักรยานของพวกเรานะคะ มาเลย อันนี้ก็คือจักรยานของแม่แตมนะคะ
อ่อนมากเลย
และคันต่อไป อันนี้ก็คือจักรยานของมีตูนนะคะ นี่มีเกียร์ด้วย อันนี้ของป๊าป๊านะคะ มีน้ำให้ดื่มตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็ของมีตั้ง
อ่ะปั่นโชว์หน่อย
สีชมพูนะคะมีนี่เดี๋ยวมีตังจะปั่นโชว์นะคะ
มีตูนมีตูนปั่นโชว์ด้วยลูก
มาเดี๋ยวมีตุนมาปั่นโชว์ด้วยนะคะทุกคน
วางรถเอาไปเลย
มีตังขอเอาขาตั้งเอากัน ยากมากเลยค่ะทุกคน พี่ตังจะแล้วนะคะ เอาไหม จะไปมีตุนไม่ไปเหรอ
ไปเลยตังไปเลยลูก
มีตังไปกันแล้วนะคะ มันชื่อเลยปะ ป้ามาดูเจอ บ๊ายบาย